รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมอาจารย์ออสชิรพงษ์ยานุชิต ในรายการ Tech Check Up รายการดีๆ ที่มีสาระด้านเทคโนโลยี พร้อมมาเสิร์ฟให้เรียนรู้ตอนนี้ไปพร้อมๆกัน วันนี้เราจะสำรวจโลกแห่งเทคโนโลยีดิจิทัลในเนื้อหาตอนที่ หก เรื่อง การใช้งานบริการคลาวด์และการทำงานร่วมกัน ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวนักเรียนทุกคนจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้นะครับ แล้วบริการคลาวด์เนี่ยคืออะไรนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องของการประมวลผลแบบคลาวด์กันก่อนนะครับ ซึ่งการประมวลผลแบบคลาวด์เนี่ยจะเป็นการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์ เช่น พื้นที่จัดเก็บข้อมูล ซอฟต์แวร์ หรือการประมวลผลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เปรียบเสมือนการเช่าใช้ทรัพยากรเหล่านี้จากผู้ให้บริการ ซึ่งมีศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ดูแล ผู้ใช้สามารถอัปโหลดไฟล์ประเภทต่างๆ เช่น เอกสาร รูปภาพ วิดีโอ เพลง และอื่นๆ ไปเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ตได้ สำหรับบริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์ที่มีให้บริการอยู่ในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น OneDrive iCloud Drive Google Drive หรือ Dropbox สิ่งที่ควรรู้อันดับแรกนะครับ ก็คือเราต้องมีบัญชีผู้ใช้เพื่อล็อกอินเข้าใช้งาน โดยอาจใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์หรือแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการ และข้อ สอง ครับ ในการใช้งานครับ เราสามารถใช้การ synchronize เพื่ออัปเดตข้อมูลอัตโนมัติ ให้ไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเหมือนกับไฟล์ที่อยู่บนคลาวด์และอุปกรณ์อื่นๆ ที่ใช้บัญชีเดียวร่วมกันได้ ในส่วนของบริการซอฟต์แวร์บนคลาวด์เราสามารถเข้าใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เป็นหลัก โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมลงบนเครื่อง หรืออาจมีแอปเสริมบนมือถือหรือแท็บเล็ต ซึ่งไฟล์งานต่างๆ ที่สร้างหรือแก้ไข มักจะถูกบันทึกลงใน Cloud Storage โดยอัตโนมัติ เมื่อเราใช้บริการบนคลาวด์เราจะสามารถแบ่งปันข้อมูลร่วมกับผู้อื่น โดยการใช้บริการคลาวด์นั้นจะช่วยให้เราแบ่งปันไฟล์กับผู้อื่นทำได้ง่ายกว่าการส่งไฟล์แบบแนบทางอีเมล แต่จะมีข้อจำกัดเรื่องของขนาดไฟล์ ในรูปแบบการแบ่งปันไฟล์กับผู้อื่น จะมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือวิธีการแชร์ผ่านลิงก์หรือการแชร์กับบุคคลที่เราระบุ ในการแชร์ผ่านลิงก์เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปเลือกที่ไฟล์ แล้วก็เลือกการแชร์ลิงก์แล้วนำไปส่งให้กับผู้อื่นได้ แล้วผู้ที่ได้รับลิงก์นั้นจะสามารถเข้าถึงไฟล์ได้อย่างอัตโนมัติ และในส่วนของการแชร์กับบุคคลที่ระบุ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการควบคุมการใช้งานที่ดีกว่า ซึ่งเราจะสามารถกำหนดสิทธิ์ของผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ ในการกำหนดสิทธิ์การใช้งานร่วมกัน เราจะกำหนดสิทธิ์เพื่อควบคุมสิทธิ์การเข้าใช้งานให้กับผู้ที่เราแชร์ไฟล์ให้ เพื่อป้องกันการแก้ไขหรือลบข้อมูลโดยไม่ตั้งใจ หรือเข้าถึงข้อมูลที่ไม่เหมาะสม โดยสิทธิพื้นฐานที่มักพบในบริการส่วนใหญ่คือ การกำหนดให้เป็นผู้มีสิทธิ์ดู ผู้มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น และผู้มีสิทธิ์แก้ไข สำหรับการกำหนดสิทธิ์ให้เป็นผู้มีสิทธิ์ดู จะสามารถเปิดดู ดาวน์โหลดไฟล์ แต่จะไม่สามารถแก้ไขลบไฟล์ หรือแชร์ต่อให้ผู้อื่นได้ วิธีการนี้เหมาะสำหรับการแชร์ข้อมูลให้อ่านอย่างเดียว เช่น เอกสารประกาศ รายงานฉบับสมบูรณ์ เป็นต้น สำหรับการกำหนดสิทธิ์ให้เป็นผู้ที่สามารถแสดงความคิดเห็น จะสามารถทำทุกอย่างที่ผู้มีสิทธิ์ดูทำได้ และเพิ่มความคิดเห็นลงไปในไฟล์ได้ แต่จะไม่สามารถแก้ไขเนื้อหา ลบไฟล์ หรือแชร์ต่อให้ผู้อื่นได้ วิธีการนี้เหมาะสำหรับการขอความคิดเห็นหรือ feedback เกี่ยวกับเอกสาร โดยไม่ต้องให้แก้ไขเอกสารในเนื้อหาหลัก สำหรับการกำหนดสิทธิ์ให้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์แก้ไข จะสามารถทำทุกอย่างทั้งการดู การดาวน์โหลดไฟล์ และการคอมเมนต์ ซึ่งสามารถมีสิทธิ์แก้ไขหรือลบไฟล์ได้โดยตรง สามารถแชร์ต่อให้ผู้อื่นได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ วิธีการนี้เหมาะสำหรับการทำงานร่วมกันในเอกสารที่ต้องการให้ทุกคนแก้ไขได้ เช่น การทำรายงานกลุ่ม การระดมสมองในการทำงานร่วมกัน สำหรับขั้นตอนและหลักการในการกำหนดสิทธิ์ให้สามารถใช้งานร่วมกันได้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับ หนึ่ง ก็คือคลิกที่ปุ่มแชร์ที่ไฟล์หรือโฟลเดอร์นั้นก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเลือกวิธีการแชร์โดยใส่อีเมลหรือการสร้างลิงก์ จากนั้นเราก็มาเลือกกำหนดระดับสิทธิ์ครับ อย่างเช่นกำหนดให้เป็นแค่ผู้ดูอย่างเดียว ให้เป็นผู้ที่สามารถคอมเมนต์ได้ หรือให้เป็นผู้แก้ไขได้ จากนั้นเราถึงจะส่งคำเชิญหรือคัดลอกลิงก์ไปยังผู้รับสิทธิ์ ในการใช้ระบบคลาวด์เนี่ยจะยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นจุดเด่นของซอฟต์แวร์บนคลาวด์อย่างเช่น Google Docs Google Sheet Slide หรือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Online ก็คือผู้ใช้ทุกคนเนี่ยสามารถเปิดและแก้ไขเอกสารเดียวกันไปพร้อมๆกันณเวลาจริงได้ ในระหว่างที่ทำงานร่วมกันนั้น ผู้ร่วมงานจะเห็นเคอร์เซอร์ของผู้ร่วมงานคนอื่นๆ ปรากฏในเอกสาร และเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทันทีที่ผู้ร่วมงานพิมพ์หรือแก้ไขลงไปในเอกสารนั้น นอกเหนือจากนั้นยังมีฟังก์ชันอื่นๆที่สามารถอำนวยความสะดวกในการทำงาน อย่างเช่น ฟังก์ชันการแสดงความคิดเห็น เพื่อให้สามารถสื่อสาร ถามคำถาม หรือให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับส่วนต่างๆของเอกสารได้โดยตรง อันต่อมาก็คือฟังก์ชันประวัติเวอร์ชัน จะสามารถบันทึกการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทำให้สามารถย้อนกลับไปดู หรือกู้คืนเวอร์ชันก่อนหน้านั้นได้หากจำเป็น ในการใช้งานบริการบนคลาวด์นะครับ ก็จะต้องมีข้อควรพิจารณาและความปลอดภัย ก็คือเราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ในการเข้าถึงและใช้งานบริการคลาวด์ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แม้บางแอปจะรองรับการทำงานออฟไลน์ในเบื้องต้น แล้วค่อย sync เมื่อต่ออินเทอร์เน็ตก็ตาม อีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องพิจารณานะครับ ก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของบัญชีนะครับ ก็คือเราต้องตั้งรหัสผ่านบัญชีคลาวด์ให้รัดกุม และจำเป็นต้องเปิดการยืนยันตัวตนแบบสองปัจจัย เพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต อีกประการหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับ คือเรื่องของการจัดการสิทธิ์ที่รัดกุมนะครับ เราต้องตรวจสอบสิทธิ์การเข้าถึงไฟล์ที่แชร์อยู่เป็นประจำ เราต้องยกเลิกสิทธิ์เมื่อไม่จำเป็น และต้องระมัดระวังในการให้สิทธิ์แก้ไขให้กับคนที่ทำงานร่วมกันด้วยนะครับ และในประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของข้อจำกัดของพื้นที่ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ โดยบริการแรกเริ่มที่เราเริ่มใช้เนี่ยเรามักจะใช้บริการฟรีก่อน หากเราต้องการใช้พื้นที่มากขึ้น อาจจะต้องเสียค่าบริการ และในเรื่องของนโยบายความเป็นส่วนตัว เราก็ควรทำความเข้าใจด้วยนะครับว่าผู้ให้บริการเนี่ยจะสามารถจัดเก็บและใช้ข้อมูลของเราอย่างไรได้บ้าง สำหรับในการใช้งานระบบคลาวด์ นอกจากเราจะใช้ในการจัดเก็บข้อมูลหรือจัดเก็บไฟล์ต่างๆ เรายังสามารถใช้แอปพลิเคชันที่อยู่ในระบบคลาวด์ได้ ตัวอย่างที่พูดถึงเอาง่ายๆก็คือการใช้ Google Form ในการเก็บข้อมูล โดยอันดับแรกก็คือให้เราไปคลิกที่ปุ่มคำสั่งใหม่ ที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกที่ฟอร์ม เขาก็จะสร้างแบบฟอร์มเปล่ามาให้ และในส่วนข้างบนนี้จะเป็นการตั้งชื่อไฟล์ เมื่อเราตั้งชื่อฟอร์มตรงส่วนหัวของแบบฟอร์มแล้ว ส่วนที่ตั้งชื่อไฟล์ก็จะเปลี่ยนชื่อโดยอัตโนมัติเมื่อเราคลิกแบบนี้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ทำงาน เราสามารถสร้างตัวเลือกในการเก็บข้อมูลได้หลายรูปแบบ โดยตัวอย่างแรกที่แบบฟอร์มสร้างมาให้ก็คือเป็นคำถามแบบหลายตัวเลือก ซึ่งเราตอบได้เพียงตัวเลือกเดียว หากเราต้องการเปลี่ยนรูปแบบเป็นช่องรับคำตอบ ก็สามารถเปลี่ยนได้จากการคลิกตรงนี้นะครับ ข้อคำถามก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบการรับคำตอบสั้นอย่างที่เราต้องการ แล้วเมื่อเราต้องการจะสร้างคำถามข้อต่อไป เราสามารถทำได้สองวิธีคือการคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ เพื่อที่จะสร้างตัวเลือกใหม่ หรือถ้าเราต้องการสร้างแบบรับข้อมูลที่เป็นรูปแบบเดียวกัน เราสามารถคลิกตรงคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ หากเราคลิกเพิ่ม แบบฟอร์มเขาก็จะสร้างคำถามแบบเลือกตอบให้ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้เช่นกัน สำหรับข้อนี้เราจะลองทำเป็นคำถามถามอายุ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ในการให้คำตอบที่เกี่ยวกับอายุจำเป็นจะต้องตอบเป็นตัวเลข ซึ่งเครื่องมือรับคำถามแบบข้อความสั้นในแบบฟอร์มนี้ มีความสามารถกำหนดค่าให้ตรวจสอบคำตอบได้ โดยการคลิกเลือกตัวตรวจสอบข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะให้ตรวจสอบว่าเป็นตัวเลขที่มากกว่าศูนย์หรือมากกว่าค่าที่ต้องการได้ สมมติว่าถ้าเราต้องการให้ผู้ที่มาตอบมีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถกำหนดตัวเลข ยี่สิบ ลงไปได้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าคำตอบไม่ตรงกับเงื่อนไขที่กำหนด ก็ให้แสดงข้อความว่าอายุของท่านยังไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย สำหรับการกำหนดความสำคัญให้ตอบในข้อนี้ ให้เราคลิกตรงนี้เพื่อกำหนดค่าการจำเป็นต้องตอบอย่างนี้นะครับ และตอนนี้สมมุติว่าเราได้ทำคำถามต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการจะตรวจสอบเบื้องต้นก่อน เราก็สามารถคลิกปุ่มคำสั่งนี้เพื่อดูได้นะครับ จากนั้นหากเราต้องการเผยแพร่แบบสอบถามของเรา จะต้องกดปุ่มคำสั่งเผยแพร่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็เลือกเผยแพร่ แบบฟอร์มจะปรากฏปุ่มคำสั่งให้เราคัดลอกลิงก์ ให้เราคัดลอกลิงก์แล้วทดลองนำไปวางในช่อง ยู อาร์ แอล address ของเว็บเบราว์เซอร์เพื่อทดสอบอีกครั้งก่อนนำส่งให้กลุ่มเป้าหมายตอบต่อไป เมื่อกลุ่มเป้าหมายตอบกลับมาแล้ว ก็จะปรากฏจำนวนการตอบในแบบฟอร์มของเรา ซึ่งเราสามารถดูในภาพรวมตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะเปิดเป็นลักษณะที่เป็น Google Sheet ก็ให้กดปุ่มลิงก์ไปยังชีตเพื่อสร้างชีตของ Google Sheet สำหรับบันทึกข้อมูลของเรา ก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้ครับ จากผลการตอบจะแสดงให้เห็นถึงวันที่ที่ผู้ตอบได้ส่งคำตอบ และมีข้อมูลคำตอบต่างๆ ตามข้อคำถามที่เราได้กำหนดไว้ เช่น ชื่อผู้ตอบ อายุ และข้อมูลต่างๆ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์ต่อได้ครับ เราจะเห็นได้ว่าบริการคลาวด์สามารถมอบความสะดวกสบายอย่างมากในการจัดเก็บเข้าถึงข้อมูลและทำงานร่วมกับผู้อื่น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเข้าใจถึงวิธีการใช้งานพื้นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแบ่งปันไฟล์และการกำหนดสิทธิ์อย่างเหมาะสม จะช่วยให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีคลาวด์ได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ครับก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาตอนที่ หก ในเรื่องการใช้งานบริการคลาวด์และการทำงานร่วมกัน อาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าพวกเราจะนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในการใช้งานระบบคลาวด์ที่มีให้บริการอย่างหลากหลายในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีสำหรับเนื้อหาในตอนถัดไปนั้นนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร น่าสนใจขนาดไหน ไว้เราไปพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ